สวัสดีคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียม เตรียมน้ำจิ้ม ได้ถุงมาหนึ่งเนี่ย ไม่สี่ถุง
สาม
สามสี่ถุง
สาม สามสี่ถุงแล้วแต่มือ
โอ้แม่ใส่มือหาถุงเด้อ
แล้วใส่มือละหาถุงไปใส่มือละสามถุง
เรียบร้อยว่า
ย้อลูกค้าเข้ามากัน อ่ะลูกค้าขอมาปลูกเจ้านะ วันยังได้ร้านทุกมันแซ่บ
ต้องคอยไปให้เด้อ
แม่กะให้
ขอขอเพิ่มไปอีกแน่เอาแม่มาเอาเอาเอาให้อีกกันอีกพ่อบ่เอาอีกบ่ถามจะเข้าใจก่อนเออพ่อเรายุดถูกก็ได้
อืม
กะให
พอกล้าขอ้ลูกค้าขอโลด
แม่งกระถือไปสำรองแม่งกระถือไปบีบสำรองอยู่คุณพ่อ
อือเขาบอกกล้าขอ
อืม
จะไปให้ลูกค้าไปให้ก่อนแน่ๆเลยนะเขาจะใส่กินนะมันจะได้น้ำจิ้มละหลายหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าแม่งไม่อยากให้มันเหลือไงบีบ
เขากล้าขอ
เดี๋ยวเขาเนี่ยออกนี่
ลายมันเหลือ
ผมไม่ได้ แบ่งมาเป็นร้อยหนึ่งแบ่ง
โอ้คือจะจับได้อันเดียว
อืม
ตัวมันเป็น
นี่ติดห้องว่าง
เงินในหลุด
ก่อนนะ
พอละ
แล้วก็น่าจะจะมา มันเหลือมันบออันนั้นไงว่าอยากให้น้ำจิ้มมันเหลือมันเหลือแล้วมันบอกคัก
แต่ครับอื่นมาทุกเสือก
เวลามืออื่น
โอ้ ระยะระยะ
ว่าจ้างค่ะ
อยู่เลยซื้ออันน้ำยาน้ำยาล้างห้องน้ำนะเฮาเพิ่งใส่ได้ขวดของอ้ายนะจักไปใส่สองขวดเลยเฮียสองขวดเลย
แม่ว่าสิถามตัวอยู่ว่าคนน้ำยาไปใส่
บ่เห็น บ่เห็นเฮาเฮา
ตำข้อตำล่างคงไปหาเพื่อเขาเห็น
เออ บ่เห็นสองขวดนะที่วางไว้นะตอนเฮาก็วางเฮาก็ไปวางไว้หม่องในเฮือนแต่เฮือนแล้วก็วางไว้แจนี่ขวดหนึ่งบ่เห็นหาได้ก็บ่เห็นทั้งที่เฮาบ่เคยได้ใส่เถื่อ
ว่างนี่ไง โอ้จะมาสี
เฮาใส่แต่แฟบ
โอ้จะมาสีล่าง
เห็นบ่จ๊ะ
โอ้แฟบบอกดอก
ฮะ
น้องเป็ดโปอย่างเดียว
บ่เฮาหาบ่เห็นไงเฮาก็เลยใส่แฟบพัดไปก่อนไง
น้ำบ่ซื้อ
บ่อันเก่าอ้ายน่ะขวดบักใหญ่หนึงเนาะเฮาละใส่อยู่
ไอ้ซื้อไว้บักหลายมื้อน่ะ
นั่นแหละมันเหี่ยไปใส่กับบ่
ของน่ะซื้อครบไปเลยของน่ะ ถุงถึงอะไรยังน่ะ ลงกระดาษ แฟบบ่ออกแฟบนะ
เพราะว่าจะขุดร่องน้ำใหม่อยู่
เออไปแรกคุณจะพวกเราหยุด มันน้ำตาลมันไปไม่ไปต่อมันลงไปใส่อีกละ
สูตรแต่ ไม่ได้สี่ตัวเลยก็ ถึกมาก
ล่างบ่ ล่างตลอดเลยล่ะ ของ เต็มกะล่าง เลือดจากโค้งแต่ว่าโค้ง้
โอ ยพากันเอาบ่ไปยกอันตูดแซ่อันเฮือนสร้างเอี่ยมหั่นน่ะเนาะ
ไอเบียร์มาพุ่นแล้ว
อืม
มื้ออื่นมื้อไปยกเด้อ
เออมือ อ่านมา
จังไดเขาส่งคืนบ้านนั่นนะแม่สิเอากระจกไว้นะ
อันนั้นเด้อันอันอิหยังวะสิว่าว่าหยังวะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ